ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ คืนนี้เหตุการณ์รอบโลกเกี่ยวกับโควิด -19 ยังร้อนแรงต่อไปครับ เมื่อสักครู่นี้เองไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริส จอห์นสัน มีคลิปออกมาใน Twitter ยอมรับว่าตัวเองติดเชื้อ โควิด -19 ครับ โอ้โห เป็นข่าวใหญ่ไปรอบโลกเลย ผมชวน คุณวิบูลย์คุณบุรินทร์อดุลวัฒนะครับ เป็น Chief Economist ของ Bangkok Bank นะครับ มาคุยวิเคราะห์ให้เราฟังในเรื่องของเศรษฐกิจโลกและเรื่องที่ผูกพันกับเศรษฐกิจไทย มาตรการที่อเมริกาเนี่ยทำ QE อย่างมโหฬารเนี่ยเพื่อที่จะอุ้มเศรษฐกิจให้รอดเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร ราคาน้ำมันที่ร่วงเอาร่วงเอาเนี่ยมันมาโยงใยกับวิกฤตของโควิด -19 อย่างไร และเศรษฐกิจไทย น่าจะอยู่ในกรอบของอะไรในขณะนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณบุรินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบุรินทร์เพิ่งทราบใช่ไหมว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้ว
ครับครับเพิ่งเห็นในไลน์เพื่อนๆส่งกันมาครับก็
อ่าฮะ
จริงๆเขาก็อาจจะเป็น strategy ของเขาที่เขาต้องการให้เกิด herd immunity นะฮะในอังกฤษ
เออใช่ใช่คือ herd immunity ของเขาเนี่ยคือให้คนติดเชื้อไปเยอะๆเลย 50-60%ของประเทศเลยเนี่ยแล้วคนก็จะมีภูมิต้านทานเองอย่างนั้นใช่ไหมคุณบุรินทร์ตามมาเนี่ยฟังดูแปลกๆไหม
ใช่ครับใช่ คือเขาก็บอกว่าพยายามจะ push ให้ ทุกคนติดไปเยอะๆ แล้วก็แต่ค่อยๆค่อยๆติดนะค่อยๆติดแต่ในที่สุดก็ติด 60 ประมาณ2ส่วน3ของประชากรอังกฤษ ซึ่งก็เป็น strategy ที่ค่อนข้างเป็น gamble นิดหนึ่งนะ โดยเฉพาะมันค่อนข้าง
ใช่
backfire แล้วตอนนี้ Prince Charles ก็เป็นใช่ไหมฮะ test positive
ใช่ ใช่ก่อน
Boris Johnson test positive นะฮะ
ใช่ก่อนหน้านี้ Prince Charles เจ้าฟ้าชายชาลส์ก็ทรงติดเหมือนกันดังนั้นที่อังกฤษก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะนายกรัฐมนตรีเอ๊ะก่อนหน้านี้คุณบุรินทร์ตามนายกอังกฤษนี่แกก็สอนประชาชนไม่ใช่เหรอให้ล้างมืออะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องโรคนี้ก็แค่ ล้างมือแล้วก็ร้อง
อ่าฮะ
Happy Birthday สองครั้ง
โอ้โห
แต่พอตัวเองติดเองนี่น่าจะทำให้เสียความเชื่อมั่นนิดนึงนะฮะในประชากรอังกฤษ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องแต่นะคุณบุรินทร์ในฐานะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ติดตามเรื่องของโลกเนี่ยตั้งแต่มี โควิด -19 มาเราก็เห็นความผันผวนที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนต่อเศรษฐกิจโลกเลยครับ มองยังไงโดยเฉพาะเมื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมี การเสนอแพ็กเกจ2ล้านล้านเหรียญมั้งให้กับวุฒิสภาแล้ววุฒิสภาเพิ่งจะอนุมัติ 100-0 เลยนะ เอกฉันท์จริง ๆ เลยเนี่ยนะครับ ความหมายมันเป็นอย่างไร แล้วคุณบุรีมองยังไงครับเศรษฐกิจโลก
คือตอนนี้ <coughs> ถ้าไปมองเศรษฐกิจโลกอันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ Great Depression เนี่ยไม่มีอะไรแย่กว่าเศรษฐกิจโลกที่แย่เท่าณตอนนี้นะฮะคือเมื่อปี
โอ้
2008-2009 Global Financial Crisis ก็ไม่แย่ขนาดนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปมองเมื่อประมาณ
ครับ
12 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
จุดเริ่มต้นของพวก financial crisis นั้นเกิดจากพวก banking system พวก
ครับ
toxic derivative พวก subprime ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แต่นั้นมันคือเป็น Wall Street เขาบอกปัญหามันคือ
อืม
Wall Street เพราะนั้นเฟดเนี่ยเวลาอัดเงินเข้าไปทำ QE เวลาลดดอกเบี้ยเนี่ยมันไปช่วยตรงนั้นได้เพิ่ม
อืม อืม
liquidity
ครับ
แต่ตอนนี้ปัญหามันคือมันไม่ อยู่บน Wall Street ปัญหามันคือ
ครับ
Main Street หรือ High Street ที่เขาเรียกกันนะฮะ
อืม ครับ
ปัญหาคือตอนนี้คนไม่ออกมา
อืม
ใช้จับจ่ายใช้สอย คนโดนล็อกดาวน์มหาลัยปิด ไปดูหนังไม่ได้ เพราะนั้น Service Sector เนี่ยโดนกระทบอย่างหนักนะทั่วโลกแล้วเขาบอกตอนนี้มีประชากรโลกทั้งหมด
อืม
25% ของ world population ที่อยู่ใต้ล็อกดาวน์
โอ้โอ้โหและ
ก็คือ1/4ของคนในโลกตอนนี้
ครับ
หยุดอยู่นิ่งๆไปไหนไม่ได้นะก็อยู่ในบ้านแล้วก็emergency
เออ ครับ
ออกไปช้อปปิ้งได้นิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้โลกก็เลยแบบค่อนข้างเขาเรียกว่า
เออ
เขาบอกว่าโลกเนี่ยตอนนี้อยู่ stand still นะฮะก็
อืม
ดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคือผมเปรียบเทียบให้คุณสุทธิชัยฟังนิดนึงเรื่อง
ใช่
คราวนี้เขาบอกว่าโลกบางคนก็บอกเนี่ย
อืม
โลกมันจะเป็น V shape คือเศรษฐกิจโลกมันจะลงมาปุ๊บ
แล้ว
แล้วมันก็จะขึ้นแบบตัว V แบบเร็วๆนะแต่ผมต้องบอกนิดนึงว่ามันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะเป็นค่อยๆลงมาแล้วจะเหมือนเป็นตัว
อ่า ครับ อืม
U แล้วค่อยขึ้น
โอ้ครับ
นะแต่เขาบอกถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะเป็นตัว L ลงมาปุ๊บแล้วมันก็อยู่นิ่งๆไปเหมือนช่วง Great Depression เลยถ้าเราไม่ทำอะไร
โอ้ถ้าตัว L นี่หนักเลยนะคือว่ามันลงมาแล้วมันไม่กระเตื้องเลย
นะฮะ เพราะว่า เล่าให้คุณศรีใจฟังถ้าตอนช่วงที่เราเกิด
ครับ
trade war เมื่อ
อืม
สองปีที่ผ่านมากับโดนัลด์ทรัมป์กับทางสีจิ้นปิงเขา
ครับ
มีเรื่อง trade policy กันมี conflict กัน
อืม
ตอนนั้นเนี่ยโลกเนี่ยโดนกระทบทางด้าน trade นะแต่
ครับ
trade เนี่ยมัน rebound ได้เร็วถูกไหมคือ
ครับ
ถ้าคุณโดนกระทบไป 5-6 เดือนเหมือนตอนเราโดนน้ำท่วมสักพักพอโรงงานเปิดใหม่มันก็เร่งการผลิตขึ้นมาได้เศรษฐกิจมันก็ฟื้นได้เร็วใช่ไหม
อืม ครับ ครับครับ
แต่ปัญหาของ service คืออะไรครับปัญหาของ service คือถ้าคุณสุทธิชัย
อืม
อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่อาจจะไม่ค่อยดีนะแต่ว่าถ้า ต้องตัดผมนะ
อ่า <laughs> ว่าไปเลยว่าไปเลย
ถ้าสมมติผมโดนล็อกดาวน์ไป3 เดือนแล้วผมไม่ได้ตัดผมเนี่ย
อ่าฮะ อ่า อืม
เดือนที่4ผมออกมาผมก็ไม่ตัดผม4ครั้งในเดือนเดียวถูกไหมฮะ
เออเออฮะอ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาที่แบบว่าบางอันเนี่ยคือ demand มันหายไปเลยนะฮะ
ครับครับ
income มันหายไปเลยแล้วตรงเนี้ยมันกันยังไงให้คนไม่ตกงานนะพวกร้านอาหารพวกร้านตัดผมพวกห้าง retail ทั้งหลายเนี่ย
อืม อืมอืม อืมอืม ครับ
พวก เครื่องบินนะฮะพวกสายการบินพวก
อืม อืม
cruise ship ทำยังไงให้เขาไม่ตกงานตรงนี้มันเป็นปัญหาใหญ่
ใช่
นะ
ครับ
ถ้ามันหยุดนิ่งไปเลย 5-6 เดือนสมมติว่า
อืม
พวกเราจะไม่เดินทางใน6เดือนเนี่ยสายการบินจะไปรอดไหม
อืมอืม
ร้านอาหารจะไปรอดไหมตรงเนี้ย มันเลยเป็นปัญหาที่ต้องคิดเพราะนั้นตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เขาออกแพ็กเกจมา2 trillion US ดอลลาร์
ครับ ครับ
2 trillion US ดอลลาร์เนี่ยก็คือถ้าเทียบ ดูเยอะมากแต่ต้องเทียบว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ
อืม
GDP เพราะนั้นเราเป็นนักเศรษฐศาสตร์เราก็จะมองว่าเอ๊ะ
อืม
มันประมาณเท่าไหร่ของ income ของประเทศ
ครับ
ของอเมริกาเนี่ยออกมา2 trillion คือประมาณ 10% ของ GDP
เอาโห10%ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยแน่นอนครับก็คือถือว่าเป็นการก็คือเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างใหญ่นะที่ตอนนี้เขาเรียกว่าบาซูก้านะ
อืม บาซูก้า
คือตอนนี้ทุกประเทศบอกทุกคนใช้บาซูก้ากันหมดนะฮะ
บาซูก้า
อังกฤษก็บาซูก้า 18% นะฮะก็คือบาซูก้าเนี่ยเป็นเทอมที่แฮงค์พอลสันสมัยก่อนเขาใช้ตอนนั้นก็เป็นหัวหน้าของ
ปืน อ๋อ
Treasury ที่อเมริกาเขาบอกเขามีบาซูก้าพร้อมที่จะ
รัฐมนตรี
tackle financial crisis
อ๋อบาซูก้า
ตอนนี้คนก็เอามาใช้อีกทีว่า เวลาเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆ ที่จะเป็นพวก fiscal policy ก็ดีเป็นพวกmonetary
ปืน
policy ก็ดีเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าบาซูก้านะฮะ
บาซูก้าคือปืนใหญ่อะบาซูก้านี่คือปืนใหญ่ใหญ่มาก
ปืนใหญ่มากนะใช่
ครับอ่ะก็ลากปืนใหญ่มาเลยลากปืนใหญ่มาเลยไม่รู้ทีนี้คนก็กลัวว่าถ้าลากปืนใหญ่มาแล้วเนี่ยมันจะเหลือไหมถ้าไม่ชนะครั้งนี้มันจะมีปืนใหญ่กว่าบาซูก้าไหม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ จะมีกระสุนเหลือหรือเปล่าใช่ไหมครับ
<laughs> กระสุนเหลือหรือเปล่าใช่
ก็ตอนนี้ยังมีอยู่ตอนนี้ยังมีอยู่เพราะว่าตอนนี้ให้ไปดูเขาบอกว่าอย่างเศรษฐกิจในยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะ average
อืม
ของ เขาเรียกหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยจะประมาณ90ถึง100อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันยังไม่ได้เยอะมากเพราะนั้นจะเพิ่ม 10-20% เนี่ย
ครับ อืม อืม
มันยังพอไปได้เขาบอกให้ไปเทียบตอนช่วงของอังกฤษนะช่วง
อืม
สงครามนโปเลียนตอนนั้น
ครับ
debt to GDP เนี่ยอยู่ประมาณใกล้ๆ200นะฮะ
ครับครับ
แล้วตอนช่วงสงครามโลกที่2เนี่ย debt to GDP ของอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ 250% นะฮะก็คือยังมี
อ่าอืม
room ในการ
อืม
ใช้นโยบายการคลังในการสนับสนุนได้อีกค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับอืมครับ
ครับ แต่ปัญหาของอเมริกาที่ตอนนี้นักเศรษฐศาสตร์เขาวิจารณ์กันก็คือ
อืม
ปัญหาของอเมริกาเนี่ยไม่ได้ช่วย แพ็กเกจของเขาเนี่ยไม่ได้ช่วยให้คนไม่ตกงานแพ็กเกจของเขาคือช่วยคนตกงาน
อืม อ่า
<laughs> สมมติคุณตกงานมาแล้วเนี่ยจะมีเงินให้จะมี unemployment benefit ให้
<laughs> อ๋อ อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นปัญหาแต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบของอเมริกาอังกฤษเนี่ยจะช่วยไม่ให้คนตกงาน
อืม อืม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 
แพ็กเกจของอังกฤษเนี่ยคือจ่ายเงินไปให้ผู้ประกอบการอย่างเจ้าของธุรกิจเนี่ยเอาเงินไปช่วยเหลือแบบว่าอย่าไปไล่ลูกน้องคุณออกนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
เราให้เงินคนละ 2,500 ปอนด์ก็เกือบประมาณ100,000
อ่า
บาท
ครับอืมอืมครับ
นะครับ ก็คือทำให้เขาพยายาม prevent ไม่ให้เกิด
ครับ
เนี่ยไอ้ช็อคคือตอนเนี้ยเขาบอกโลกมันมี demand shock อันแรกก็คือทุกคนหยุดใช้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรเนี่ยจะเกิด demand shock ที่2ก็คือคนตกงานพอคนตกงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น
อืม อ๋อ
spiral ที่มันจะแย่ลงแย่ลงกับเศรษฐกิจโลกครับ
อืม ครับ ครับและการที่ทรัมป์นี่ทำ QE อย่างไม่มีจำกัดเลยเนี่ยมันก็คือเขาปั๊มเงินเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยมันมีผลยังไงต่อเศรษฐกิจโลก
คือ อย่างตอนแรกเนี่ยถ้าคุณสนใจติดตามเนี่ย2อาทิตย์ที่ผ่านมายิงเฟดเขาก็เริ่ม
อืม ครับ
cut ดอกเบี้ยนอกรอบนะฮะครั้งแรกลดไป50 BP
ครับ
ครั้งที่2ลดไป 1% นะฮะแล้วก็ประกาศว่าจะทำ
ครับ
QE เพิ่ม700 billion US ดอลลาร์
อืม อืมอืม
แต่ตลาดฟังปุ๊บตลาดก็ตกต่อ
ครับ
นะก็ยังมีความผันผวนเพราะคราวนี้อย่างที่บอกว่าปัญหาของมันเนี่ยมันเริ่มมาจาก
อืม
High Street มาจาก Main Street เป็นธุรกิจทั่วไป
ครับ
แล้วมันจะค่อยๆ ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะมากระทบกับพวก banking system
อ่า
นะเพราะนั้นการทำ QE ที่ไปช่วย financial system เนี่ยมันช่วยได้แค่
อืม
liquidity
ครับ
ก็คือทำให้ตลาดมันไม่พังนะก็คือแต่ช่วงที่ผ่านมาเขาพยายาม
อืม
address สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม
ตอนนี้
อืม
เหมือน liquidity มันหายไปจากตลาดบอนด์นะฮะตลาด
ครับ
corporate bond ตลาด
อืม
พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะฮะตลาด
อืม
commercial paper นี่ระยะสั้นของพวก
อืม
บริษัทในสหรัฐนี่มันหายไปเลยไม่มี liquidity
ครับ
ทุกคนมีแต่ขายไม่มีคนซื้อเพราะฉะนั้นเฟดเขาเลยต้อง
ครับ อืม
step in เข้ามาเขาบอกโอเคเขาจะอัดเงินเข้าไป700 billion
ครับ
แล้วมันหมด <laughs> มันเริ่มไม่พอเขาเลยบอกโอเคงั้นเขาจะอัดเงินแบบ unlimited
Unlimited เลยไม่มีจำกัดเลยปั๊มเงินไม่มีจำกัดเลยเออ
ไม่มีจำกัดเลย ไม่มีจำกัดซื้อได้เท่าไหร่แต่คนก็บอกว่าโอเคก็น่าจะซื้อประมาณ
ครับ
4.5 trillion ดอลลาร์
ครับ ครับ
คนก็บอกว่าแต่ตอนนี้
อืม
balance sheet ของเฟดเนี่ยเฟดคือเขา ตั้งแต่10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามทำ QE ทุกปีใช่ไหมฮะ
ครับ
พยายามอัดเงินทำให้ balance sheet เขาขยายตัว
อืม
ก่อน crisis เนี่ย
อืม
balance sheet ของเฟดเนี่ยอยู่ที่800 billion นะฮะ
ครับ
แล้วพอหลังจากทำ QE เนี่ยมันก็10ปีเนี่ยมันไป peak อยู่ที่
อืม
4.5 trillion
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจเริ่มดีแล้วเขาจะทำ
อืม
QT
QT
QE คือ quantitative easing QT คือ quantitative tightening
ไทเทเนียม
นะ คือเขาจะลด balance sheet ลงมาให้มันเล็ก
อ่าอ่า
แล้วเขาลดไปได้ปีเดียวแล้วแบบเศรษฐกิจรับไม่ได้
เออ
ตอนนี้เขาทำใหม่
เออ
ตอนนี้ขึ้นมาใหม่เป็น 4.6 แล้วเขาบอกว่าไอ้แผนเฟดเขาเรียกเฟดunlimited
ครับ
QE infinity QE unlimited เนี่ย
เออ
มันจะทำให้ balance sheet ของเฟดเนี่ยจาก
อืม
4.6 ไปเพิ่มอีก 4.5 ก็คือ double ขึ้นมาเลย
โอ้โหเพิ่มเท่าตัว
ก็จะกลายเป็น 9 trillion ภายในปีหน้า
ครับ
ก็คือค่อนข้างหนักนะก็คือเป็นยาแรงเลยนะก็คือเฟดจะ
นะ
make sure ว่ายังไง
ครับ
จะไม่มีปัญหาเรื่อง liquidity ในตลาดการเงิน
ครับคือสภาพคล่องมีแน่
นะ ถึง Main Street เนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้
เออ
แต่เขาอาจจะช่วยให้ตลาดการเงินไม่เจ๊งนะฮะมี
ครับ
liquidity เข้ามาตลอดนะครับ
ครับเมื่อ2 วันก่อนมีข่าวว่าสัปดาห์ที่แล้วมีคนอเมริกันไปขอ เคลมสวัสดิการตกงานตั้ง 3.3 ล้านคนเนี่ยสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเลยเนี่ย มันก็แปลว่าตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาโดนกระหน่ำโดยโควิด -19 อย่างชัดเจนซึ่งทรัมป์ต้องห่วงมากทรัมป์ต้องห่วงมากเพราะว่าตัวเลขนี้จะมีผลกระทบต่อโอกาสที่เขาจะชนะเลือกตั้งหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับคือก่อนหน้านี้ unemployment rate ของอเมริกาอยู่ที่ 3.5% นะฮะก
อือ็ฮึ
คือต่ำสุดในรอบ50ปีนะ
ครับ
ครั้งสุดท้ายที่ต่ำขนาดนี้ตอนนั้น คุณ ผมจำชื่อประธานาธิบดีไม่ได้ละคุณที่มี
ครับ
Watergate นะฮะ <laughs> มีปัญหา
อ่าเบอร์
Watergate
นิกสัน
ริชาร์ดนิกสัน
นิกสันนิกสัน
ริชาร์ดนิกสันตอนนั้นเป็น president อยู่นะฮะก็คือตอนนี้ต่ำที่สุดในรอบ50ปีนะฮะแล้วก็
ใช่ใช่ อืม
แต่พออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมามี
อืม
jobless claim ขึ้นมามีคนตกงาน 3.3 ล้านคนนะฮะก็คือ
อ๋อ
ตอนนี้ unemployment ก็จะเด้งจาก 3.5 เป็น 5.5 นะ
โอ้ โอ้
คือปกติเนี่ย ในอเมริกาเนี่ยปกติเดือนหนึ่งเขาจะจ้างงานสร้างงานขึ้นมาประมาณแสนกว่า 200,000 กว่าคือเขาบอกว่าอาทิตย์เดียวเนี่ย
ครับ
ทำให้ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย job ที่ create มาหายไปหมดเลย
อืม โอ้
จำนวน job ที่ create ขึ้นมาภายในอาทิตย์เดียวหายไปแล้วเขาบอกว่าตัวเลข 3.3 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ understated ด้วยนะฮะ
อ๋อเพราะมาก็ต่ำกว่าความเป็นจริงด้วย
เพราะเขาบอก ไอ้พวก
อ๋อ
jobless center เนี่ยมันปิด คนก็ work from home กันเพราะนั้นคนมันเคลมมันไม่ทันนะฮะแล้วก็จะมีพวกที่ทำก็เรียก
อ่าฮะ อ่าฮะ
gig economy พวก freelance พวกนี้ก็ไม่สามารถเคลมได้เพราะนั้น
ใช่ใช่
บอกจริงๆตัวเลขจริงๆเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้เพราะนั้นตอนนี้นักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็เริ่มมองแล้วว่าเฮ้ย
อืม
unemployment อเมริกาเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 10% ถึง 20% ได้ในอีก
โอ้
2-3 เดือน ซึ่งเยอะมากนะฮะก็คือ้ขนาด
โอ
global financial crisis เมื่อ 10 กว่าปีก่อนเนี่ยก็เพิ่ง
ครับ
unemployment rate แค่ประมาณ 8-9% นะฮะก็ยังไม่ถึงแต่ตอนนี้เขาบอกมันจะเลยขึ้นไปละ
อืม
อาจจะเป็น 12 แล้วก็เป็นอีกเดือนนึงถ้าไม่ทำอะไรก็อาจจะเป็น 20 ในประมาณเดือนเมษได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ย้อนกลับมาที่คุณสุทธิชัยบอกว่า
ครับ
มันจะเป็น ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเป็นตัวแปรที่สำคัญว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะได้รับเลือกตั้งอีกหรือเปล่า
อืม เออใช่
นะเพราะ ว่าของทรัมป์เนี่ยเขาจะดูอยู่ไม่กี่อย่างนะถ้าสังเกตวิธีที่ตอน
ใช่
ทรัมป์เขาพูดเขาจะมองตลาดหุ้นนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งก็พังไปแล้วนะฮะ
<laughs> ฟังไปแล้ว
พังแล้วก็ขึ้นลงมากนะฮะแล้วก็เรื่อง
ใช่ใช่
job market
อ่า
แล้วก็เรื่อง GDP นะฮะ
อ่าอ่า
คนเริ่มมองว่า Q2 ของสหรัฐเนี่ย
ครับ
GDP อาจจะหายไป 30%
ใช่
นะฮะแต่ก็มันเป็น
อืม
quarter on quarter ก็คืออาจจะหายไปแค่
อืม
7% แล้วก็คูณ 4เข้ามาอาจจะประมาณ
อืม
30% ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะเขาก็เลยบอกไอ้2
ใช่
trillion เนี่ยที่ประมาณ 10% ของ
อืม
GDP ที่ออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็ดูเหมือนเยอะ แต่เขาบอกเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ
ครับ
2-3 เดือน
อืม
ถ้าโควิดไม่หายไปเนี่ยก็ต้องมาขอเพิ่มอีก
ครับโอ้โห ดูไม่จืดเลยเพราะว่ามองไม่เห็นว่า
นะ ดูไม่จืด
เออปลายทางมันจะเป็นอย่างไรถึงแม้ทรัมป์จะบอกว่าโอ้พยายามจะให้ธุรกิจกลับมาปกติจะในช่วงอีสเตอร์อีสเตอร์ก็คือ12เมษาซึ่งแม้กระทั่งหมอหมอเขาเองหมอรอบตัวของทรัมป์ยังบอกมันไม่เป็นไปไม่ได้มันยากแต่ทรัมป์ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหม
โอ้ ใช่ ใช่ใช่แต่ผมเองอ่ะทางที่เราในทีมเราคุยกันเราคิดว่ามันน่าสถานการณ์มันน่าจะเริ่มดีขึ้นประมาณกลางปีนะฮะเพราะเราคิดว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ
อ๋อเหรอ ครับอืม
เขาผมไปดูไปอ่าน paper มาเขาบอกอุณหภูมิที่มันเหมาะสมกับการแพร่เชื้อที่สุดเนี่ย
อืม ครับ
มันคืออยู่ที่ประมาณ 5-11 องศาเซลเซียส
อ่าอ่า ครับ
นะซึ่งตอนนี้ก็เลยเห็นว่า เมืองที่มันติดเนี่ยก็เป็นแนวนี้ทั้งนั้นแหละอิหร่านนะฮะเมืองจีนแต่ตอนนี้เมืองจีนเริ่มดีขึ้นที่อู่ฮั่นเนี่ยเพราะอุณหภูมิมันไป
ครับ ใช่ครับ
21 แล้วนะเริ่มอุ่นแล้ว
อ๋อครับ
มันเลยเริ่มดีขึ้นแต่ตอนนี้กลายเป็น epicenter ของโควิดเนี่ยมันย้ายจากเมืองจีนย้ายไปอยู่ที่ยุโรปแล้วก็มันย้ายไปอเมริกาตอนนี้อเมริกาก็อย่างที่คุณสุทธิชัย
ครับ
เพิ่งลงไปนะก็แซงอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ ใช่
ทรัมป์เขา make America first นะฮะ
<laughs> ไม่เอา
ผมไม่ได้หมายถึงว่า first ในโควิด
ใช่ใช่ทีนี้มาไปอย่างนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกถ้าจีน ค่อยๆฟื้นแต่อเมริกายุโรปแย่เนี่ยจีนก็ไม่ใช่จะสามารถฟื้นได้ประเทศเดียวนะทั้งโลกมันก็ยังแย่อยู่ใช่ไหมถ้าที่ดูเนี่ย
ใช่ครับใช่คือปีนี้เนี่ยเข้า recession แน่นอนนะฮะแต่ว่าเขาจะเข้า
โอ้อืม
recession แบบเป็นบวกหรือเข้า recession แบบเป็นลบนะก็คือ
อืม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  อืม
global growth เนี่ยเขาบอกถ้าต่ำกว่าประมาณ 2.4 2.3% ของโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ครับ
recession ละแต่ตอนนี้มันมีหลายแบงก์เนี่ยเริ่มมองแล้วอย่าง
โอ้
JP Goldman เนี่ย
ครับ
Goldman Sachs เนี่ยก็มองว่า GDP โลกปีนี้เนี่ยจะติดลบได้นะฮะ
ติดลบอืม
คือจีนเนี่ยปีนี้อาจจะแค่ได้โตได้ประมาณ1หรือ2%เท่านั้นนะฮะ
อ่าครับ
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยติดลบแน่นอนเพราะมีการเลื่อนโอลิมปิกไปนะคือก่อนเลื่อนโอลิมปิกเนี่ยเขาก็
ติดลบ ใช่
suffer จากปีที่แล้วที่เขาขึ้น VAT ตอนเดือน
อืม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 
ตุลาคมนะ พอหลังจากนั้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็เริ่มซบเซาลงมานะฮะแถมโอลิมปิกที่คิดว่าจะเกิดขึ้นใน
ครับครับ
July เนี่ยก็โดนเลื่อนไปอีก1ปีนะฮะตรงนี้ก็จะทำให้
ใช่
GDP ของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเขาก็คาดว่าโตแค่2 0.2 0.3 เนี่ยมันก็จะหายไปเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยติดลบแน่นอนของญี่ปุ่น
ครับ อืมอืม
แล้วตอนนี้ก็ย้ายไป epicenter ก็ย้ายไปอยู่ยุโรปยุโรปก็ติดลบแน่นอนเพราะตอนนี้มีล็อกดาวน์ทั้งอิตาลีทั้งสเปน
ครับ ครับ อืม อืม
อังกฤษก็เริ่มมีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็ย้ายไปอเมริกาอีกนะฮะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ 25% ของโลกเนี่ยโดนล็อกดาวน์เนี่ยมันก็เป็น hit to demand ที่หายไปเลยนะฮะ
ใช่หนักเลย หนักเลยยุโรปนี้ถ้าเจอ <coughs> อย่างนี้นะผมว่ายาวนะ ฉะนั้นเศรษฐกิจยุโรปเนี่ย EU เนี่ยก็คงจะหนักพอสมควรมันไม่ใช่เป็นตัวช่วยเลยนะถ้าที่ดูสเปนอิตาลีเยอรมันอังกฤษเนี่ยนะโอ้มันไม่เห็นแสงสว่างเลยนะใช่ไหมครับคุณบุรินทร์
ครับ ใช่ครับมันก็คือตอนนี้ผมว่ามันก็ทั้งโลกครับไปพอๆกันเลยครับ
อืมอืม อืม
แต่ว่ายุโรปนี่ก็อาจจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าก็หลายๆอย่างเลยมันมี
<laughs> ครับ
aging population มีอะไรที่มันเป็น structural อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ยิ่งเจอ
อืม
พวก service sector ที่หายไปเยอะๆเนี่ยคือ
ครับ
อย่างโลกเราเนี่ย service sector เป็นตัว drive เศรษฐกิจนะอย่างอเมริกาเนี่ยประมาณ
ครับ
90% เป็น service ทางเยอรมันเองเนี่ยขนาดเราก็เป็น
อืม
powerhouse ของพวกการผลิต manufacturing ใช่ไหมฮะ
ครับ
service ก็ประมาณ 80% ของ GDP อังกฤษก็ประมาณเหมือนกัน
อืมอืม
service เป็น 90% เพราะฉะนั้นตรงนี้มันโดนกระทบหมด travel leisure tourism retail sale
ครับครับ
ไปหมดเลย
ครับครับของเรามองผลกระทบนี้มาของไทยด้วย มองยังไงครับว่าไทยเราก็เพิ่งจะมีมาตรการความช่วยเหลือเศรษฐกิจเอ่ย SME เอ่ยคนตกงานเอ่ยที่มีมาตรการของกระทรวงการคลังรัฐบาลออกมาเนี่ยมองว่าน่าจะผ่อนเบา ผลกระทบที่รุนแรงไหม
คือผมว่าก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะแต่ก็ต้องรอดูว่าการ
ครับ
implementation ว่าการ
อืม
ขอรับสวัสดิการเหล่านี้เนี่ยมันง่ายขนาดไหนนะอันนี้ต้องลองดูว่าในภาคปฏิบัติเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะถึงเงินมันจะไปถึงคนที่เดือดร้อนจริงๆ
ครับ
ได้เร็วขนาดไหนเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
เขาบอกว่าไม่ต้อง perfect ขอให้เร็วนะฮะเอาให้เร็วไว้ก่อนตอนนี้ทุกคนต้องอยู่ต้องใช้นะฮะ
ใช่ ครับ
ซึ่ง ถ้าเทียบเป็นเงินของเราตอนนี้มีแพ็กเกจประมาณ 400,000 กว่าล้านกับแสนกว่าล้านเพราะฉะนั้นรวมๆกันเนี่ยประมาณ 500,000 กว่าล้านนะของประเทศไทยที่ตอนนี้ออกมานะ
ครับ ครับอืม
ซึ่งถ้าไปเทียบกับ GDP เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าสหรัฐเนี่ยลงไป
อืม
10% ของ
10%
GDP
10%
อังกฤษเนี่ย 18% ของ GDP นะฮะ
อืม
ของเราเนี่ยประมาณ3 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP
3%
ประมาณ3กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง4%
อืม ไม่ถึง4%ครับอืม
เพราะนั้นก็ ถ้ามองเนี่ยมันก็ยังมี room ที่เรา
อืม
ทำเพิ่มได้นะถ้าเราจะเปรียบเทียบกับเรามีบรรทัดฐานเป็นแบบอเมริกาหรืออังกฤษเนี่ยเราก็เห็นว่าประเทศเขาก็เล่นบาซูก้าเลยนะฮะตอนนี้ไม่ใช่เป็นเวลาที่ต้องมาเคอะเขินนะเอาบาซูก้าออกมายิงเลยนะฮะ
ครับ ครับ บาซูก้าเอาปืนใหญ่ อืม <laughs> ครับครับ
ครับ
ในลักษณะอย่างนี้รัฐบาลมีสิทธิ์จะกู้เงินผมเข้าใจว่าอเมริกาก็กู้เงินมาและสิงคโปร์ผมเห็นนายกรัฐมนตรีหลี่เซียนหลงก็ออกมาบอกว่ามีแพ็กเกจพิเศษเพราะว่างบประมาณประจำปีเขาไม่พอ ดังนั้นงบประมาณพิเศษเนี่ยเพิ่มจากงบประมาณประจำปีเดิมถึง2
ครับ
3 3 4เท่าด้วยซ้ำไปก็ต้องกู้มารัฐบาลไทยมีสิทธิ์ใช่ไหมที่จะในกรณีฉุกเฉินอย่างเนี้ย สามารถจะกู้พิเศษเพื่อจะมาแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้
ผมว่าน่าจะได้นะแต่ผมว่าเรื่องการเมืองผมอาจจะไม่เป๊ะมากแต่ผมว่าตรงนี้มันเป็นจังหวะที่
ครับ อืม
คงต้องใช้ยาแรงมาช่วยนะเพราะเศรษฐกิจก็โดนผลกระทบค่อนข้างเยอะ
อืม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  อืม ครับ
ซึ่งจริงๆถ้าผมให้เปรียบเทียบเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้ใช้เฉพาะนโยบายการคลังนะเขาใช้ควบคู่กันเลยนะ
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้ที่เขาออกมาคือการเงินและการคลังพร้อมๆกันนะอย่างที่ผมบอกว่าอเมริกาเนี่ย
ครับ อืม
การคลังประมาณ 10% แล้วบวก
อืม
QE ประมาณ 22% ของ GDP นะเพราะนั้นก็
ครับ
ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP อังกฤษเนี่ย
อืม
ประมาณ 18% ของ GDP บวก QE อีกประมาณ 30% ของ GDP ก็ทั้งหมดประมาณ 48% เกือบครึ่งหนึ่งของ GDP เพราะนั้น
อืม อืม
ของเราเนี่ยเพิ่งออกมา3นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันจะมี room ที่ทำได้เยอะคือตอนนี้
ยังมี อืม
คุณสุวิชัยต้องเข้าใจว่านักเศรษฐศาสตร์ตอนนี้ฉีกตำราหมดเลยนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนคือ
ครับ นักเศรษฐศาสตร์ต้องจิกตำรา
นโยบายการเงินกับการคลังต้องแยกกันชัดเจนนะแต่ตอนนี้เขาบอกไม่เป็นไร
อ่า ฮะ
รัฐบาลกู้เงินอะไรแล้วเดี๋ยว QE ไปซื้อเอง
โอ
ไม่มี
้
ก็คือเหมือน finance เงินคล้ายๆ เวเนซุเอลาอย่างนั้นนะแต่ว่า
อ่าครับ
ผมว่า ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันมี credibility มันต่างกันนะเพราะอันนี้มันเข้ามาแล้วก็เข้ามาช่วยเศรษฐกิจนะแต่ว่าทางอย่างของเวเนซุเอลาเขาอาจจะพิมพ์แล้วเอามาใช้เลยอันนั้นเขา
อ่า อืม อืม
เรียกเป็นการพิมพ์เงินแบบ
พิมพ์เงินเองพิมพ์ปั๊มเงินเอามาเอง
พิมพ์เงิน
ของซึ่งเราทำไม่ได้ซึ่งเราทำไม่ได้
ใช่ ก็กลายเป็นแบงก์กาโม่ไปเลยนะฮะ
เออใช่พี่ขโมยไปเลยแต่เราทำไม่ได้เพราะเราจะเสียความน่าเชื่อถือหมดเลยใช่ไหม
คือมันแล้วแต่ถ้าประเทศมันน่าเชื่อถือฮะมันก็น่าเชื่อถือ
อืม
ถ้าประเทศไม่น่าเชื่อถือทำแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่านักเศรษฐศาสตร์บอกช่างมัน
เออ ช่างมัน
ความน่าเชื่อถือเอาไว้ก่อน
เออเออเอารอดก่อนเอารอด
ตอนนี้ช่วยก่อน แบบบ้านไฟไหม้แล้วตอนนี้บ้านไฟไหม้ต้อง
ครับ
เอามา
ครับ
เอาอะไรมาดับไฟก็ได้ตอนนี้คือ
อืม
ทั้ง monetary policy ทั้ง fiscal policy เนี่ยมันรวมกันแล้วก็อัดเข้าไปเลยเพราะนั้น
ว่านโยบายการ
ของเราเนี่ยอย่างของอังกฤษอันนี้ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แบบพวก mortgage พวกอะไรนะสินเชื่อบ้านเนี่ยทำยังไง
สินเชื่อบ้างครับ
นะของอังกฤษเขาให้เลยนะเป็น holiday
อ๋อ
เขาเรียกเป็น mortgage holiday
holiday คือหยุดไป3
หยุดได้ 3เดือน
เดือนได้อ่า
นะ คือไม่ต้องจ่ายเลย3เดือน
อ๋อครับ
แล้วเขาบอกเลยสิ่งที่อยู่คนต้องทำนะก็แค่ไป apply ออนไลน์หรือโทรเข้ามา
อืมอืมอืม
แล้วก็ you ก็ automatically
ครับ
ได้ holiday นั่นเลย ได้ mortgage holiday ไม่ต้องจ่ายเลย3เดือน
เออ เออ
แต่
ครับ
แล้ว you ไม่ต้อง prove ด้วยว่า you ได้ผลกระทบหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ของไทยเนี่ยถ้าไปดูนะก็อาจจะมีguideline ของธนาคารแห่งประเทศไทยมา แต่ว่าแต่ละแบงก์ก็ไปปฏิบัติกันเองนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้แต่ละแบงก์ก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะแล้วคุณโดนกระทบจริงหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้
มันจะยาก
อาจจะเป็น bottleneck นิดหนึ่งนะของอังกฤษก็คืออ่ะ
ใช่ใช่
ยกให้เลยถ้าคุณไม่ยอมจ่าย3เดือนก็ไม่จ่ายไม่เป็นไรแต่ดอกเบี้ยก็วิ่งไปนะก็วิ่งไปเรื่อยๆ
อืมอืม อืมอืม
ก็ทบต้นไปเรื่อยๆ
สามารถจะช่วยได้จริงจัง ในแง่ของการ
คือก็ลองดูใน Facebook คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าคนหลายคนเนี่ยก็บางทีโทรไปแล้วก็เหมือนก็จะโดนขอเอกสารเยอะขึ้นอะไรผมว่าตรงนี้มันจะเป็น
อืม
bottleneck นิดนึงนะซึ่ง
ใช่ใช่
ตอนนี้เราต้องการยาแรงและเร็วตอนนี้ต้องคิดว่าบ้านไฟไหม้นะบ้านไฟไหม้ต้องทำยังไงเอาน้ำมา
ครับ ครับ ครับ
ดับไฟให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับครับมาตรการหนึ่งก็คือการให้เงินแล้วก็ต้องผ่านแบงก์เพื่อไปช่วยเนี่ยมันจะมีขั้นตอนมากเกินไปไหม ตอนนี้
อันนี้ต้อง
มันมี
ลองดูเพราะผมก็ไม่
ใช่
ได้ไปลองสมัครดูแต่ว่าถ้าอ่านจากคอมเมนต์ทางออนไลน์เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าบางคนก็บอกว่าเอ๊ะบางทีติดต่อธนาคารบางธนาคารไปก็
อืม
ไม่ได้รับติดต่อมาบางคนบอก
อืม
เอกสารต้องใช้เยอะกว่าตอนขอกู้ตอนแรกอีก
ครับ
นะฮะ
ครับ <laughs> ใช่ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้าใจนะว่ามันอย่างที่บอกไฟไหม้บ้านอ่ะ มันต้องมีวิธีการที่เร็วกว่านี้ดับเพลิงตามไปทั่วอันนี้คือปัญหาที่เราจะไม่เคยเจอกับวิกฤตรุนแรงขนาดนี้มั้งคุณบุรินทร์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
ผมว่าอันนี้หนักกว่าปี คือ97เนี่ยตอนผมประมาณเด็กๆอยู่ก็จำได้มันจะกระทบกับคนกลุ่มหนึ่งนะฮะคนที่มีหุ้นคนที่
ใช่ ใช่
เป็นแบบอาจจะเป็นเศรษฐีระดับต้นๆของไทยอันนี้กระทบแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยโดนกระทบ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้เศรษฐกิจโควิดเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยมันกระทบจากทุกคนนะฮะ
อืม ครับ ใช่
ตั้งแต่ล่างถึงบนโดนกระทบหมดไม่เลือกหน้านะฮะ
โดนหมดเลยใช่ใช่ตอนเกิดซาร์สตอนนั้นคุณบุรินทร์ยังเรียนหนังสืออยู่มั้ง ซาร์สเนี่ย10 กว่าปี
ตอนนั้นอยู่ครับครับแต่ซานี่มันเป็น
ยังเรียนหนังสืออยู่
ค่อนข้างเล็กมากมันเป็น
ครับ
คือตอนนั้นจำได้ว่าซาประมาณ 2002 2003ใช่ไหม
มันจำกัดวง
ตอนนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนออกมานอกประเทศแค่ประมาณ20ล้านคนเองนะ
ครับ ครับครับเออ 20ครับ
แต่ ปีล่าสุดเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนออกมา180ล้านคน
อืมอืม
นะและเศรษฐกิจจีนตอนนั้นแค่ประมาณ 3-4% ของ GDP โลก
ใช่
ตอนนี้เศรษฐกิจจีนประมาณ 18% ของ GDP โลก
ครับครับ
ก็คือจีนเนี่ยใหญ่โตขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอืมถูกต้องคราวนั้นเนี่ยตอนนั้นผมจำได้จีนยังเล็กมากและจีนก็ยังไม่มีอีคอมเมิร์ซใหญ่โตไม่มีเทคโนโลยีแบบทุกวันนี้ แต่นั้นผลกระทบมันก็ไม่แรงตอนนี้จีนกลายเป็นยักษ์ใหญ่
ครับ
กลายเป็นเศรษฐกิจอันดับสองของโลกเนี่ยมันก็กระทบแต่ครั้งนี้เนี่ยมันนอกจากกระทบจีนมันก็กระทบอเมริกายุโรปด้วยไงคุณบุรินทร์
ครับผม ใช่ครับ
อืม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 ครับถ้าที่วาง scenario เนี่ยของคุณสุรินทร์แล้วก็ทีมงาน เศรษฐศาสตร์ของแบงก์เนี่ย scenario เป็นยังไง best case worst case medium case เป็นยังไง
คือตอนแรกเราก็มองอาจจะติดลบนิดหน่อยนะแต่
ครับ
เมื่อวันก่อนประมาณวันเพราะว่าแบงก์ชาติเขามองว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจากปีที่แล้วประมาณ39ล้านปีนี้จะเหลือแค่15ล้านคน
ครับ เออเออ
นะฮะ แต่ตัวเลขมันน่าตกใจจริงๆนะครับคุณ Suthichai
ครับ ครับ
ปกติเนี่ยจะมีคนเข้ามา5สนามบินของเราเนี่ยประมาณวันละแสนกว่า
อืมอืมอืม
ตัวเลขล่าสุดเนี่ยเข้ามาประมาณ 1,000 ไม่ได้ตัวเลขผิดแต่ประมาณ 1,000 นะที่เข้ามาในสนามบิน5แห่งของประเทศไทย
ฮะ ครับ
คือหายไปเกือบหมดเลยนักท่องเที่ยวนะ
ก็หมดก็หมดใช่ใช่ใช่ครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะก็ แต่จริงๆเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นแบบ dip ลงมาสัก Q2 แล้ว
Q2
ถ้าเกิดว่ามันเริ่ม contain ได้ Q3 ก็ค่อยๆฟื้นนะฮะ
ครับ ครับครับอืมแต่ว่าบางประเทศก็เตรียมการ ยาวกว่านั้นนะ อาจจะเป็นปีนะแล้วก็อาจจะยาวกว่านั้น
ครับ
อย่างเช่นลีเซียนหลงนายกสิงคโปร์เนี่ยวันนี้พูดอีกบอกว่า มันจะอยู่กับเราระยะหนึ่งเลยแหละ a year maybe longer เขาบอก
ครับ
a year or maybe longer ฉะนั้นประเทศไทยเราเองก็คงต้องเตรียมการอย่างนั้นมั้งใช่ไหม
คือก็ตอนนี้หวังว่าถ้ามีวัคซีนนะฮะถ้าผมว่าอันเดียวที่จะทำให้คนเลิกกลัวได้คือถ้าเราค้นพบวัคซีนได้เร็วขึ้นแต่ว่า
อ่า ครับ
คุยกับเพื่อนที่เป็นแพทย์เป็นอยู่ในกลุ่มพวก medical research เขาก็บอกอย่างน้อยอาจจะใช้เวลาปีหนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้ก็
ถ้าปีหนึ่งอ่ะมอง
คือตอนนี้ก็รออยู่2อย่างรอช่วง summer แล้วลองดูว่า contain หรือเปล่า
เออใช่
แล้วก็ถ้าเกิดมีวัคซีนก่อน winter ได้ก็จะดีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีนี่ถ้ามันยาวไปปุ๊บเนี่ยคิดดูนะว่าตอนนี้คนไม่ต้องไปไหนเลยคนไม่มีใครเดินทางเลยใช่ไหมไม่มีใครออกไปเที่ยวไม่มีใครบินตอนนี้มันก็เป็นผลกระทบหลัก
ใช่
ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะจาก
ใช่ simulation มันจะออกมาเป็นยังไง แล้วสมมติว่าติดลบ
ผมว่าก็ต้อง
สมมติติดลบอย่างที่แบงก์ชาติว่าลบ 5.3 เนี่ย มันภาพของเศรษฐกิจไทยปีหน้า และก็ปีต่อไปจะเป็นยังไงครับ
คือถ้ามัน5 จุดลงมา 5.3 ปีนี้แต่ว่าถ้าปีหน้าเนี่ยทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติเนี่ย
อืมอืม ครับ
ผมว่าปีหน้าเราก็มองว่าเป็นบวกแน่นอนเพราะว่า
อืม
มันลงมาแล้วมันก็
อ่าใช่ใช่มันลงมาเยอะ
ฐานมันต่ำมากแล้วมันก็ค่อยๆเด้งขึ้นนะ
ใช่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 
คืออันนี้ต้องเข้าใจนะว่าเศรษฐกิจวิกฤตครั้งนี้เนี่ย
อืม
ธุรกิจมันดีหมดเลยนะธุรกิจไม่ได้ติดหนี้มันอยู่แค่เกิดโรคขึ้นมา
เออ
มันเลยเปลี่ยน demand มันเลยหายไปเลยฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ demand กลับมาเนี่ยพวกธุรกิจป่าเนี่ยก็รอดกลับมา
อืม อืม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 
ฟื้น ใหม่แต่ตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจที่ มี fundamental ที่ดีนะฮะมี business plan ที่ดีไม่เจ๊งไปก่อน
ครับ
และทำยังไงให้คนไม่ตกงานเพราะตรงนี้
อืม
ก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ให้รักษาธุรกิจพวกนี้ให้เขาอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดไปถึงปีหน้าได้
อืม อืมอืมอืม
ตรงนี้ต้องเป็นคำถามเป็นโจทย์ใหญ่ของทุกๆรัฐบาลนะครับ
ถูกต้องถูกต้องเลยครับมองดูอาเซียนล่ะเป็นยังไงภาพรวมอาเซียน ก็หนักพอๆกันเหมือนกัน
หนักครับหนักผมว่าหนักทั้งโลกครับแต่ก็เราก็โชคดีนะผมว่าเราอยู่ในประเทศกลุ่มเขตร้อนนะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็เลยจำนวนเนี่ยก็เลยไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนหลายประเทศโอ้โหเห็นต่างประเทศนี่น่ากลัวมากนะเป็น
อ่า น่ากลัว
จะแสนแล้ว
ใช่
ครับตอนนี้ทั้งโลกนี่ติด500,000แล้วนะเราก็ยังประมาณ1,000ก็
ใช่ ใช่
ยังพอไปได้ครับ
ครับครับอืม
ที่อังกฤษเขาบอกอันนึง
เยอะ
ติดตามฟัง Suthichai Podcast ได้ทุกวันทาง SoundCloud